สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องบัตเตอร์ฟลายฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้เดินทางจากอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มาถึงที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณนะครับ วันนี้อยู่ที่วัดทับกระดานนะครับ มาไหว้แม่พุ่มพวงดวงจันทร์มาแก้บนครับผม คือตอนที่ผมมาเนี่ยก็มันมืดแล้วนะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้มีใครหรอกครับ ก็รู้สึกขนลุกนะครับ <laughs> จริงๆนะรู้สึกขนลุกมาก นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาเงินไปหยอดตู้นะครับทำบุญนะทุกคนนะครับ โอ้มาถึงก็ขนลุกเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้มีผ้าป่าหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้ครับมีหรือไม่มีเราก็ <laughs> ไปติดเอาไว้ก่อนนะทุกคนนะครับ ติดผ้าป่าด้วยนะครับ แล้วก็ ร่วมทำบุญด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะติดผ้าป่านะครับ แบงค์ยี่เหรอน้อยไปเนาะ แบงค์ร้อยดีกว่า นะครับ มาตั้งทีแล้วก็ โอ้โหแต่ว่าดวงจริงๆ <laughs> เหลือ2แบงค์ นะครับโอเคเดี๋ยวเอาแบงค์ร้อยติดผ้าป่านะครับแบงค์ยี่เราก็จะทำบุญที่เราซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับบูชานะ มันเหลือ2แบงค์จริงๆนะไม่ได้กดตังค์มานะครับ เดี๋ยวเอาแบงค์ร้อยเราก็จะ ทำบุญเนาะนะครับ โอเคนี่ครับแบงค์ร้อยนะครับ สาธุบุญนะครับ ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับสาธุ แมงกะบี้ร่วมทำผ้าป่านะครับ ผ้าป่าสร้าง สถานที่ปฏิบัติธรรมวัดทับกระดานสาธุนะ ผมทำบุญไปแล้วนะครับเงินก็อยู่ที่วัดนะครับ ครับแล้วเราก็จะมาตรงนี้นะครับ โอเคเหลือ20 บาทเพราะผมไม่ได้กดตังมา อันนี้ก็จะทำบุญ หยอดตู้นะครับ สาธุครับ ดอกไม้ใช่ไหม นี่เหรอ ตรงไหนไปตรงไหนดอกกุหลาบไม่มีเนาะเอาไม่เป็นไร เอ๊ะตรงนี้คือทำบุญตรงนี้มั้งนะครับ เดี๋ยวเราเอานี่ก็ได้ทุกคน นะฮะ อ๋อมีดอกกุหลาบอยู่ตรงนี้ไหว้แม่พุ่มพวงอยู่ตรงนี้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราหยอดไปแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเอาดอกกุหลาบนะครับไปไหว้แม่พุ่มพวงที่ศาลข้างในนะครับ นี่นะครับ ผมก็เอาไปไหว้3 ดอกครับเอาแค่นี้ครับ นี่ครับ3 ดอกไปไหว้แม่พุ่มพวงนะครับทุกคน นี่นะครับ ไปยังพร้อมยังครับพร้อมแล้วไปครับผม เดี๋ยวก่อนไปขอสักรูปหนึ่งเนาะ นะครับขอสักรูปหนึ่ง นะครับ ตรงไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกัน เห็น มีป้ายแม่พุ่มพวงอยู่ เดี๋ยวผมไปแคปเอานะฮะ เดี๋ยวแมงกะบี้จะแคปเอา นะครับ โอเค พร้อม ได้เปล่าได้นะครับ นี่เหมียว โอเคครับเดี๋ยวผมไปแคปเอานะครับเพราะไม่มีคนถ่ายรูปนะฮะ ทุกคนนะครับแมงกะบี้ก็เอาดอกกุหลาบไปไหว้แม่พุ่มพวงนะครับจุดธูปทางด้านในเนาะ ธูปเดี๋ยวนะ ด้านในมีธูปหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวไปทางด้านในกันแล้วกันนะครับมานะครับเราก็จะได้รีบไปที่วัด ไม่ใช่ศาลหลักเมืองนะครับ เอาละครับเราจะเดินเข้าไปหาแม่แล้วนะครับ นี่แม่อยู่นี่นะครับ แม่พุ่มพวงอยู่นี่นะครับ ก็ไม่มีใครเลยนะจะบอกให้ นะครับ เดี๋ยวผมถอดรองเท้านะครับ เอ๊ธูป ไปเช็คเรา อ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋อเจอแล้วทุกคนเดี๋ยวผมมาจุดอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาไหว้แม่ตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ FC ได้ดูแม่ก่อนนะครับ แม่พึ่งพุ่มพวงนะครับผม อ๋อรู้สึกดีครับ รู้สึกดีแล้วรู้สึกขนลุกมาก <laughs> เดี๋ยวผมขอจุดธูปก่อนนะทุกคนนะครับผมจุดธูปก่อน ทุกคนครับขอบคุณมากนะครับ FC บอกไหว้แม่พุ่มพวงใช้ธูป1 ดอกนะครับ นึกว่าไม่มีไฟซะแล้วต้องใส่รอบหน้าต้องพกไฟแช็กนะ ไม่ได้สูบยาหรอกแต่ว่าพกเอาไว้จุดธูปครับ เอาละ ได้แล้วทุกคน ขอบคุณมาก โอ้โหมาไหว้คนเดียวด้วยความรู้สึกนะสุดๆไปเลยนะทุกคนนะ ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมองผมจะเอาไว้มุมไหนดีละกล้อง ขอมุมนี้ก็แล้วกัน นะครับให้ FC ได้เห็นมุมกว้างเนาะ ทุกคนครับใครที่ ใครที่อยากจะขอพรแม่พุ่มพวงนะครับก็มาขอพรแมงกะบี้นะครับตอนนี้แมงกะบี้ก็ได้มาอยู่ตรงที่ศาลแม่พุ่มพวงศาลที่1นะครับมา อ๋อกราบไม่ต้องแบมือเหรอครับ โอเค มา นี่นะทุกคนนะครับ แล้ว สาธุแมงกะบี้ฟิล์มนะครับมาไหว้ แม่พุ่มพวงนะครับ ก็มาแก้บนนะครับ ที่แมงกะบี้ได้บนไว้ว่า ถ้าได้300,000 sub ทางช่อง YouTube นะครับจะมาไหว้แม่นะครับ วันนี้แมงกะบี้ก็ได้มาไหว้แม่แล้วนะครับแม่พุ่มพวงนะครับ ก็ลูกก็ขอพรนะครับขอให้ ลูกนะครับ ได้ตามถ่ายงานไลฟ์สดถ่ายคลิปน้องต้นข้าวสุปิยา นะครับขอให้ยอดวิวปังๆขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้น้องต้นข้าวมีงานปังๆตลอดแล้วก็ขอให้แมงกะบี้ตามน้องก็ได้ดีตามน้องด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแมงกะบี้ จะมาขอใหม่นะครับแม่พึ่งพุ่มพวงครับวันนี้ แมงกะบี้ต้อง ไปที่ศาลหลักเมืองนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ น้องต้นข้าวนะครับมาร้องเพลงที่ศาลหลักเมืองสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะหาเวลาว่างๆช่วงกลางวันนะครับ มาไหว้ขอพรแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้นะครับแมงกะบี้มา แก้บนนะครับ สาธุครับแม่ครับ เอาไว้ตรงพานไหมทุกคนเนาะโอเค เอาไว้ตรงพานโอเคพานนี้นะครับ โอเค มา ก็แมงกะบี้ฟิล์มขออนุญาตแม่ผึ้งพุ่มพวงนะครับในการบันทึกวิดีโอบันทึกภาพนะครับแม่ครับ ให้ FC ได้ดูกันนะครับ นี่นะครับดอกกุหลาบที่แมงกะบี้มาไหว้แม่พุ่มพวงนะครับ ก็โอกาสนี้เราก็ไม่มีโอกาสนี้เลยนะได้มาถ่ายรูปแม่รูปเก่าๆนะครับ ให้ FC ทางโซเชียลได้เห็นแม่พุ่มพวงกันนะครับ โอ้โห รูปแม่นะครับ นี่นะทุกคนนะ รูปแม่ผึ้งพุ่มพวงนะครับ พอดีเงาผมบังนะครับตรงนี้เงาจะบังนิดนึง โอเคนะ นี่ครับ รูปเก่าก็ขลังมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตแม่แล้วนะ นี่ครับรูปแม่พุ่มพวงผมสั้นนะครับ ก็เป็นหุ่นแม่นะครับแม่ครับขออนุญาตถ่ายหุ่นนะแม่นะ นี่นะครับ โอ้ขนลุก ทุกคนครับ นี่ครับผมมาขอแม่ถ่ายใกล้ๆนะครับอันนี้ใกล้แบบไม่ต้องซูมนะ FC จะได้เห็นแบบชัดๆไปเลยนะครับนี่คือแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ วันนี้ดีใจครับที่แมงกะบี้ได้มาแก้บน นะครับบนบานไว้นานแล้ว นะครับ อะไรนะแมงเขย่าติ้วเสี่ยงโชคหน่อยเผื่อแม่ให้โชคลาภเอางั้นเหรอ อ่ะได้เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวแมงกะบี้จัดให้นะครับแต่ตอนนี้คือให้ FC ที่บ้านได้เห็น ศาลของแม่นะครับ นี่นะครับ ถ่ายไปก็ขนลุกไปนะครับแต่ว่าผมก็ขอแม่แล้วนะว่าขอถ่ายออกโซเชียลนะครับให้ FC ทางบ้านได้เห็นแม่ผึ้งพุ่มพวงกันเพราะว่าแมงกะบี้มีโอกาสเดินทางมาไหว้แก้บนแม่ผึ้งพุ่มพวง แมงกะบี้เจอน้องต้นข้าวก็ที่วัดทับกระดานนี่แหละครับน้องมาแจกน้ำส้มเป็นดวงชะตาที่ได้เจอกันครั้งแรกนะครับน้องก็ยังไม่รู้จักผมหรอกนะครับ อ่ะ โอเคให้ผมล้วงไหเหรอพี่ไอ้อ่ะจัดไปนะฮะอ่ะ สาธุครับแม่ครับเดี๋ยวยังไงผมก็ขอโชคลาภให้กับ FC หน่อยนะแต่ว่าแมงกะบี้เองก็ไม่ได้ซื้อหรอก นะครับเพราะผมเองไม่ค่อยมีดวงทางโชคทางลาภทางนี้สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นทาง FC ทางบ้านก็ไม่แน่นะครับ ลูกก็ขออนุญาตเสี่ยงโชคให้ FC ทางบ้านนะครับแม่ครับโอเคนะผมขอแม่แล้วนะครับ ต้องขอก่อนทุกคน อยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม อยู่นี่นะ โอเคเดี๋ยวผมใส่ขาตั้งกล้องก่อน ครับ FC ขอให้แมงกะบี้นะครับ เขย่า หรือว่าจับลูกปิงปองนี่แหละเดี๋ยวผมจัดให้นะครับเดี๋ยวผมขอ3ตัวกับแม่ก็แล้วกันนะครับ ไว้แม่ก่อน แม่พึ่งพุ่มพวงนะครับขอโชคลาภ3ตัวให้กับ FC ของช่องแมงกะบี้ฟิล์มเนาะนะครับสาธุเอาไหนดี มันเป็นล้วงนะทุกคนนะครับ มา เอาไอ้นี่กันแล้วกัน3ตัวนะ3ครั้งนะครับ เขย่าเขย่าก่อน พร้อม ปึ๊บ เลขที่1ก็คือเลข5นะครับ เห็นไหม ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับทุกคนนะ อันนี้คือเลข5นะทุกคนนะมันอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ สีเมจิกที่เขียนอยู่มันอาจจะจางๆหน่อยนะครับมันคือเลข5 FC พิมพ์ไว้นะครับมันคือเลข5นะครับ โอเคนะพิมพ์ไว้นะเลข5นะตัวแรกนะครับ ต่อไปตัวที่2นะครับ ปึ๊บได้มาแล้ว มันก็คือเลข ว้าวชัดเลย เลข4นะครับเลข4นะทุกคนนะ เลข4นะครับ ทุกคนพิมพ์ไว้นะครับอันนี้เลข4นะครับชัดเจน นะครับชัดเจนครับเลข4นะครับ ตัวแรก5ตัวที่2 4นะครับพิมพ์ไว้นะครับเดี๋ยวมาเลขสุดท้ายนะครับ เลขสุดท้ายแล้วครับ ปึ๊บ มันก็คือเลข อะไรเนี่ยทีเนี้ย เอาแล้ว9 9หรือ6เนี่ย ทุกคนครับมันคือ9หรือ6เนี่ย6มั้ง ไม่6ก็9นะครับมันกลับหัวได้นะครับ แม่ตัวสุดท้ายจับซะแบบนะ6กับ9นี่แหละครับ ไม่9กับ6นะครับเพราะมันกลับหัวนะครับ ทุกคนนะครับไม่6ก็9นะครับแต่ถ้าเขาเขียนอย่างนี้คือ6ใช่ไหม นะครับ5 4 6หรือ5 4 9นะครับทุกคนพิมพ์ไว้นะครับ5 4 6หรือ5 4 9นะครับ เอาสาธุนะครับ5 4 6หรือ5 4 9นี่แหละนะครับ ปึ๊บ โอเคทุกคนเดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะไหว้แม่พุ่มพวงแล้วก็จะได้ออกเดินทาง ไปที่ศาลหลักเมืองนะทุกคนนะ ครับทุกคนครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะไหว้แม่ผึ้งพุ่มพวงก่อนกลับนะครับเดินทาง ก็ขอโชคขอลาภแม่นะครับ สาธุครับแม่ผึ้งพุ่มพวงครับแมงกะบี้จะเดินทางนะครับ ไปที่ศาลหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเจ้าพ่อสวนแตงนะครับ พรุ่งนี้จะไลฟ์สดน้องต้นข้าวนะครับให้ FC ทางโซเชียลได้รับชมกันนะครับผม ก็แมงกะบี้ก็ขอให้พรุ่งนี้ ยอดไลค์ยอดวิวของแมงกะบี้นะครับ พุ่งทะยานสูงๆไปเลยนะครับแม่ครับสาธุนะครับ ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด มีผู้คนรักใคร่เอ็นดูนะครับมีผู้คนเมตตานะครับช่วยเหลือลูกเวลายากลำบาก ถ้าลูกมีเงินมีทองแล้วนะครับลูกก็จะช่วยเหลือคนอื่นต่อ นะครับ แล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนที่ อยากให้ผมช่วยนะครับ สาธุครับแม่ครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะขอตัว เดินทางก่อนนะครับสาธุครับแม่ครับ โอเคครับแมงกะบี้ขอถ่ายรูปกับคุณแม่นะครับผมจะนั่งคุกเข่าตรงหน้ารูปปั้นนะครับ แม่ครับขออนุญาตนะครับ ทุกคนครับแมงกะบี้จะถ่ายรูปกับแม่ผึ้งพุ่มพวงโดยใช้ กล้องถ่ายวีดีโอเดี๋ยวไปแคปที่หลังนะครับ โอเค ครับ FC ครับแมงกะบี้ก็จะออกเดินทางไปที่ศาลหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะนะครับวันนี้ก็ได้มาแก้บน ที่ศาลแม่ผึ้งพุ่มพวงที่วัดกระดานสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าหาโอกาสมาขอแม่ใหม่นะครับวันนี้เราต้องรีบไปเพราะว่ามันก็มืดแล้วเดี๋ยว ต้องเดินทางไปหาที่พักนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสาธุไปแล้วแม่ครับ